เอาล่ะ วันนี้ผมมาทำการมาเล่นแบบนี้กันนะ ซึ่งวันนี้ผมได้ทำการมาเป็นพนักงานเบอร์เกอร์แซดผมนะแต่ก่อนที่เราจะไปทำการไปเล่นกันนะ ก็ขอให้ทุกคนนะช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ในช่องนี้ผมด้วยผมนะ ช่วยเป็นกำลังใจให้ทำให้ผมนั้นทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมนะ โอเคถ้าทุกคนกดแล้วก็ไปชมคลิปก็ได้เลยผมนะ อย่างแรกเลยคือเราต้องรับออเดอร์ก่อนนะ โอเค
Let me get a food number two.
ออเดอร์ดูซิ โอเค อาหารหมายเลข2โอเค อาหารหมายเลข2คืออะไรเนี่ย ไก่ โอเค ไก่แต่ผมทำงานที่เบอร์เกอร์ ฮะ เอาไก่มาได้ไงวะเนี่ย แต่เอาเถอะจริงๆข่าว
Escape from a maximum.
พูดตรงๆนะ ไม่รู้เรื่องเลย แต่ที่รู้คือเป็นข่าวนี่แหละ ข่าวเกิดเกิดการฆาตกรรมอะไรบางอย่างนี่แหละ จริง แต่ผมสนใจนะ ผมไม่สนใจหรอก ว่าผมต้องหาเงินสุริจริง เพื่อมาทำ
Can I have a food number one?
โอเค อาหารหมายเลข1ดูซิ อาหารหมายเลข1คืออะไร เบอร์เกอร์ โอเค เอาไปเลย เบอร์เกอร์ โอเค สวย โอเค คงจะมีแค่นี้แหละ ออเดอร์เนี่ย รับงานออเดอร์นี่แหละ โอเค ออเดอร์อีกลูกค้าคนหนึ่ง โอเค
Give me food number three.
ดูซิ อาหารหมายเลข3โอเค ดูซิ อาหารหมายเลข3คืออะไร อุ้ย โดนัท โอเค โอเค น่าจะมีแค่นี้แหละเรื่องออเดอร์ อ๋อ จับหนูเนาะ โอเค เมื่อกี้นี่ผมเจอที่มืดด้วยประเด็น จริง เมื่อกี้นี่ผมเห็นที่มืด แต่ก็ช่างเถอะ เพราะผมไม่สนใจอยู่ดี เอ้ยหนู มานี่ นี่เนี่ย กี้ อันนี้ผมมาเขาว่า quest มาบอกว่าให้ผมไปจับหนูที่ห้องน้ำ โอเค ตอนนี้ผมได้หนูมาแล้ว โอเค รับสั่ง แล้วก็รับลูกค้า โอเค
Can I have a food number four?
อาหารหมายเลข4ฮะ สั่งร้านผิดหรือเปล่าลูกค้า ลูกค้า ร้านนี้มีแต่1 ถึง 3ไม่มี1 ถึง 4เอานี่ไปแทนไหม เอาไก่ทอดไปกินก่อน นั่นแหละ ดี ฮะ หนูตาย ฮะ เอาหนูไปทำซอยจุ๊กเหรอ หนูตายนี่นะ เฮ้ย สั่งเบอร์เกอร์ไม่ได้สั่งมาสั่งหนูตาย ไอ้ห่า เราใส่อยากกินซอยจุ๊กหนู pick up the can โอเค นี่ก็คือซากของเพื่อนใครสักคนหนึ่งที่ผมไม่รู้จัก นั่นแหละ แต่ผมไม่พูดถึงหรอก แซดเบอร์เกอร์ นี่แหละ งาน ร้านที่ผมพูดถึง โอเค เดี๋ยวเอาไปทิ้งก่อน โอเค แล้วก็ เฮ้ยพี่มืดจะมาบ่อยไม่ได้นะถ้าจะมานี่ถ้าจะมาก็เข้ามาดีๆไม่ต้องมาแบบวาบวาบวงวาบวาบจะเป็น Enderman เหรอ แต่คน อ๋อ สั่งลูกค้าแล้วพิเศษโฟลเดอร์
Can I have a food number one?
โอเค หมายเลขหนึ่งไปเบอร์เกอร์อ่ะ วันที่สอง อันนี้ข้าวไก่ไก่ทอดโอเคไป เดี๋ยวโอเค ฮะ ตะกี้นี่ผมได้ เห็นเขาว่าแมนเอาไซด์แปลว่าชายข้างนอกวัด บักเกมเปล่าเนี่ย อันนี้ ไม้ม็อบไปที่ห้องน้ำโอเค น่าจะถูห้องน้ำแหละ โอเค ผมต้องไปถูสักแป๊บหนึ่งโอเค เสร็จไปอีกภารกิจโอเค ออเดอร์ใหม่แล้ว
Food number three.
โอเค อาหารไม่สามโอเคโดนัทยังมีรู้แล้วเมื่ออะไรดูจะมีใจ ร้องแหละผมไม่เอาเพลงคืนหรอกลิขสิทธิ์ โอเค มีคนช่วยเหลือจากข้างนอกเหรอ โอเคโอ้โห ไอ้รถขาวๆคุ้นๆ ใช่คนที่สั่งหนูไปซอยทำไปซอยซื้อกระเป๋าเนี่ย โอ้โห นี่มันที่มืดหรือเปล่าเนี่ย ไอหาที่มืด มาดีๆไม่ได้หรอไอหาทำไมก็ต้องมาเป็นเทโลคอนอย่าเป็นเอนเดอร์แมนก็ไม่ยอมบอก คิดว่ายืนตรงนั้นเราเฟี้ยวมากเหรอเฮ้ยเดี๋ยว ไอ้รถนี่เมาเปล่านี่ คิดว่ายืนแล้วเฟี้ยวมากเหรอเฮ้ยเดี๋ยวพี่มืดใจเย็นครับพี่มืดใจเย็นใจเย็นผมยอมแล้วครับพี่ เดี๋ยวนะ ขี้มืดหายพร้อมกับรถ วัด ที่นี่ผมเคยพูดคำว่าอะไรนั่นเปล่านะ แต่คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง โอเค เปิดมาให้ค่าแมงมุมในห้องน้ำเอ้ย ในห้องแช่โอเค โอ้โหแมงมุม คนกลัวโรคแมงมุมไม่ถูกใจสิ่งนี้จะชัวร์เลย โอเค ฮะ เอามือมาจับแมงมุมนี่นะ เอาจริงดิ อันนี้นะผมเป็นผู้เชี่ยวชาญของสำนักผมตอบได้นะ คือทุกคนอย่าหาทำนะผู้เชี่ยวชาญอาจจะทำได้แต่คุณไม่สามารถทำได้เดี๋ยวถ้าเกิดแมงมุมบางตัวมันมีพิษก็เกิดอันตรายต่อคุณได้เพราะฉะนั้นอย่าจับแมงมุมนะครับ โอเคเมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยหิมืออีกแล้ว โอ้ย อะไรเนี่ย คลิปมีเร็ว อะไรเนี่ย มาพูดถึงชื่อผมทำไมเนี่ย ไอ้นี่มันโรคจิตชัวร์ นี่โอ้โหมึงเอา โอ้โห เอาอิ่มมาฟาร้านกระจกเลยเหรอ ค่าเช่ายังไม่ได้จ่ายให้ครบเลยฮะ ไอ้นี่ ต้องโดดเดี๋ยวว่าต้องไปโทรศัพท์แป๊บนึง
Hey, I got an alert that a window was broken. Hopefully it was just a false alarm. If not, open the safe behind the employee of the month picture. The code is 1234.
อะไรอ่ะเขาจะมาภายในโอ้โหอีก20 วิ กว่า เดี๋ยว เหมือนบอกว่าราคาเหมือนให้เราบวกลงที่รูปภาพก่อนแล้วก็ให้ใส่ราคา1 2 3 4อ๋อเช็คกันนั่นเหรอ อ่ะฮ่าปืน ของดีจัด โอเค เตรียมไว้ละ มาดิ มา ไอ้ห่าอีตาปาทำไมไม่รู้มาอีก็ไม่ยอมมาดีๆนี่เนี่ย แม่งกวนส้นตีน นี่แม่งมันไส้ ฮะ รถซับสบีไอ้งู โอเควันที่4เบอร์เกอร์ถูกปีกเลย ไม่นะ
The murderer who escaped
หัวหน้าบอสมันคงไม่เป็นไรเปล่า
ago has been caught this morning.
เดี๋ยวนะ
Witnesses say that he broke into this local psychiatric
เดี๋ยว ผมว่าที่มืดน่ากลัวนะ
by a brave.
ไอ้นั่นมันคือ อะไร
The murderer has been taken
ไอ้นั่นใครเนี่ยไม่มีหัว
until.
คนน่ากลัว น่ากลัวกว่าที่มืดอีก ไอ้ห่า โอ้โห โอ้โหเลยโอ้โหเลย โอ้โห มาที่ไหนมาเนี่ย จบคลิปเลยนะครับ